ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวของที่ เราปั้นแล้วก็ ที่ซื้อมากันนะคะค่ะก็จะมาดูกันเลยค่ะก็จะอยู่ในกล่องนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะมาดูกันเลยนะคะ ค่ะนี่ค่ะอันแรกนะคะจะเป็นแบบเค้กแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เป็นเค้กแบบนี้นะคะ ก็มีราดครีมแบบนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้จะมีไส้นะเป็นไส้สีเขียว ก็จะทำไส้อย่างอื่นก็ได้นี่ก็จะมีแบบแบบนี้เป็นครึ่งชิ้นแล้วก็มีไส้สีชมพูข้างใน ส่วนนี้เป็นแบบเค้กชิ้นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้เลยค่ะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ นี่อันต่อไปนะคะจะเป็นช่องนี้ค่ะ ช่องนี้จะมีแบบเป็นอันนี้ เป็นคนนอนนะคะนี่ นี่ ช่องเล็กจริง ค่ะก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะเป็นส้มนะ นี่ค่ะเป็นส้ม ค่ะอันต่อไปนะคะจะเป็นช่องนี้ค่ะ เดี๋ยวเราหยิบให้ดู ค่ะก็จะเป็นหมานะคะ นี่ค่ะก็จะมีเป็นหนอนค่ะ หนอน ก็จะมีเป็นเค้กค่ะ เค้กแบบนี้นะคะ นี่โอเคแล้วก็จะวาง ช่องมันเล็กมากเลยอะค่ะ วางยาก เดี๋ยว วางค่ะอิ๊บแล้วก็มีหมา อึ๊บ นี่ค่ะ นี้จะเป็นแบบราดซอสแบบนี้นะคะก็จะมีไส้ข้างในค่ะ ค่ะก็อันต่อไปนะคะจะเป็น ยำโลค่ะแต่ว่านี่สี่ชิ้นนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มีสี่ชิ้นโอเคค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเค้กค่ะ เป็นเค้กแบบอย่างเงี้ยค่ะนี่ โอเคค่ะก็จะมีอันนี้นะคะเป็น เค้กมีไส้แบบนี้ก็จะมีอันนี้ อันนี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่อะแต่ว่าเราจะทำเป็นมิกกี้เมาส์แต่ว่ามันออกมาแบบ อันนี้จะเป็นแบบป้ายชื่อเล่นๆ เป็นชื่อการ์ตูนอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีเป็นคัพเค้กค่ะ อันนี้เป็นเค้กโลนะคะก็มี วิปปิ้งครีมก็มีท็อปปิ้งค่ะเราทำไว้สองอัน นะคะค่ะก็มีแค่นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะรีวิวของที่เราซื้อมากันค่ะ ค่ะดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นอันนี้ค่ะ มันน่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหม เนี่ย มันจะมีแบบ ปากน่ารักอะก็มีเพชร ก็จะมีเป็น good luck นะ good luck นี่ น่ารักมากเลย อันนี้ ยี่สิบห้า บาทเองนะคะ มีเค้กด้วยน่ารักอะโอเคค่ะ ก็จะมาแกะกันเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ ดูข้างใน มีตัวนี้ด้วยอ่ะ นี่ ก็น่ารักนะคะ นี่ ก็แค่เอามาเขียนเล่นเฉยๆ โอเคค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นอันนี้ค่ะ เราชอบมากๆเลย แต่เรายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะ มันจะเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย อ่านไม่ออก ผลิตประเทศ ประเทศ ประเทศไหนก็ไม่รู้ นะคะ แล้วก็เขียนอย่างนี้ แมวตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ อืมอี อีออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อึ๊บ อุ้ย อึ๊บ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ลองใช้ดูเลย มันเป็นกาวหรือเปล่า กาวกากเพชร เดี๋ยวเราจะลองใช้นะคะ กาวกากเพชรจริงด้วย สวยอะ อันนี้ค่ะที่เราซื้อมาเพราะว่าเราคิดว่าเวลามันหมดเนี้ยเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมปลอมก็บีบมันน่าจะดีกว่าแบบเราใช้ถุงบีบตัดบีบเลยงั้นนะ โอ๊ยปิดยากอะปิดไม่ได้อ๋อปิดอย่างนี้หมุน ลองเทสสีดู สีน่ารักมากเลยอะมีทองมีเพชรด้วยอะ น่ารักมากๆแต่ว่า ยี่สิบห้าบาทนะคะ เราไม่ได้ซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทนะ อันนี้เราซื้อจากร้านขนม ตรงข้างหลังสุดเนี่ยมันจะมีแบบ เครื่องเขียน เนี่ยน่ารักมากเลยอะ เราขอลองจับหน่อย โห ติดมือเลย ไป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 โอเคค่ะ และอันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ อะไรเอ่ย ที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร กากเพชรเหรอ อะไรเนี่ย สงสัยมันจะแบบเป็นกากเพชรที่ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือว่าเป็นน้ำอ่ะ โอ้ เป็นน้ำค่ะ เป็นเจลเนาะ แต่ว่าอันนี้มันจะน้อยหน่อย บีบยากจริง แต่ว่าที่เราซื้อมานี้เราจะไม่ได้เอาไม่ได้ต้องการ เอิ่มถ้วยบีบบีบพวกนี้นะคะ เราไม่ได้แบบต้องการกากเพชรข้างในอะไรเลย ที่เราต้องการก็คือไอ้บีบบีบนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแบบไปใส่วิปปิ้งครีมแล้วก็เอามาบีบเป็น ของที่เราปั้นเนาะ ก็น่ารักค่ะ ก็มีสีน้ำเงิน สีม่วง เขียว ก็แดงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้ นี่ค่ะ น่ารักมากเลย คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ มันเหมือนแบบเป็นที่ตกแต่งเนาะ ในกล่องสีมันดูสวยกว่าเยอะเลยอะ อันนี้สีมันดูแบบจืดจาง นี่ค่ะ มีสีม่วงกับสีเหลืองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ